ขอเชิญสมาชิกสมาคมคนตาบอดเพื่อนไม่ทิ้งเพื่อนและผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ร่วมทอดกฐินสามัคคี ณ วัดเจดีย์หอย 2 ตำบลบ้านคา อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี ในวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคม พุทธศักราช 2568
เพื่อสร้างกุฏิที่พักพระสงฆ์และห้องน้ำสำหรับญาติโยมผู้มาปฏิบัติธรรมในวัด หรือผู้มาติดต่อกิจต่างๆในวัด
ท่านสามารถร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธา หรือประธาน 500 บาท รองประธาน 300 บาท กรรมการ 100 บาท ท่านจะได้รับของที่ระลึกจากพวกเราทุกกองบุญ
โดยโอนเงินทำบุญมาได้ที่ ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี 364 277 0475 364 277 0475 นางสาวกมลพัฒน์จินดาพงศ์
นางสาวเอมวิภาเหม่งศรี
นายสันติพงษ์สร้อยฟ้า
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ นางสาวกมลพัฒน์จินดาพงศ์ผู้ประสานงานสมาคมคนตาบอดเพื่อนไม่ทิ้งเพื่อน หมายเลขโทรศัพท์ 097 952 4683 097 952 4683 ได้ทุกวันยกเว้นวันพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพ ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญ
มาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะครับเยอะๆนะครับเยอะๆนะครับ